สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อำเภอเชียงคาน ภูพระใหญ่ อำเภอเชียงคานท่านพี่น้องฮอดแล้วก็สกายวอล์กพามาเที่ยวพี่น้องมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่พามาเที่ยว มื้อเที่ยวก็เที่ยวมื้อเฮ็ดงานก็เฮ็ดงานไปวนไปละพี่น้องโอ้หม่องสกายวอล์กพี่น้องโอ้วิวงามเลยพี่น้องวิวงาม เอออยากไปตรงนั้น
อ่าใส่รองเท้าก่อน
มาใส่รองเท้าก่อนเลยเร็ว
พวกกาว่างไอโฟนสิบเอ็ด
น้องเชอรินสิใส่สกอตเบอร์น้ำมูบ่เนี่ยฮะว้ายมาหน่อยมาหน่อยงัวหน่อยนี่ซื้อดินเดียวเดา
ยังก่อน ยังรันมาว่ายังก่อน
เอาใส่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 
เดาเดา ไอ้หล่ะใส่เอาเอารองเท้าไว้เร็วๆน้องไข่มุกเขาให้เปลี่ยนรองเท้าใหม่ทุกคนเลยค่ะ
เอาไปไง ปลาลูกน้ำพระตีไงเถอะ
เอาไปใส่แล้วรองเท้าห้อง
ไปใส่ถูบ้านไป ใส่ทับเข้าไปเลยค่ะ
วางเอื้อ
ใส่รองเท้าก่อน ใส่รองเท้าก่อน
ไม่เป็นไรลูกหือไม่เป็นไร
ถอดป่ามาใส่
น้องไข่มุกมาเอารองเท้ามาใส่มาใส่ถุงเท้าใหม่เลย
เดี๋ยวป้าขึ้นไปนี่ก็ได้ป้าใส่เอง
เอา
เร็ว
เอาวางไว้เดี๋ยวใส่เฮ็ดเอง
ใส่รองเท้า
เอาถอดเกือบเป็นหยังไงล่ะ
เอาให้ เอา
ใส่ค่าเกือบเลย
ใส่ข้าเกิบด้วยบ่
แมน
ยังสั่นบ่เออใส่นี่แล้วมันก็ไปซุปเกือบก็ได้สกายวอล์กพี่น้อง
มาถึงในช่วงนี้ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ไม่ต้องรีบ
สกายวอล์กสกายวอล์กสกายวอล์ก
ภารกิจส่วนตัวค่ะจะเข้าห้องน้ำนะคะจะ
อยู่กับงามพี่น้องเออน้องเซลินไปเที่ยวกลับขึ้นมาแล้วจ้ะเดี๋ยวแบน้องเซลินก็มา
ยากคนยากไปหมอกระมาติเลยดิ
มาจะมาเอาจับกล้องให้
แม่เป็นยูทูบเบอร์เดี๋ยวแม่ไม่ได้ธรรมดา
มามามาเที่ยวร่วมกันพี่น้องสกายวอล์กอยู่จังหวัดใดก่อนจังหวัดเลยเนาะ
ครับ จังหวัดเลยครับ
อ่า
โอ
โอ้น่าใส่เสื้อสีฟ้าเอ้ยเสื้อลายเดียวกันด้วย
้
เออให้เห็นหมูเพิ่นน้ำแน่ท่านเปิดเปิดเพิ่นเจะคล้าของตัวต้องแย่รัดมัดมีแม่
สวยมาก เราได้คอนเทนต์ยัง
เออ
กระโดดตรงเนี้ย
ได้มาเที่ยวสกายวอล์กตัว
เออ
มันรับน้ำหนักอยู่
ถ้ากระโดดต้องกระอย่ากระโดดตรงตรง
เมือง ไทยพระใหญ่ๆ
ตรงนี้หรือ
งามดูวิวงาม
เอามา ไม่อย่าไปยืนกระจกเนี่ยกระโดดตรงเหล็กวุ้ยเจ้าก็ได้ เอาให้เอายังไงก็ได้ให้เห็น
อุ้ยงามเนาะวิวพุ่นเนาะเล่าวเนาะ
เอามาเต้
เนี่ยเอาไหม
งาม
เอาอะไร ที่มันโดดที่ให้ให้ได้เห็นขึ้น
คอนเทนต์กระโดด
วิวงามพี่น้องวิวงามงาม
พอดี เอ่อบูมแมลงเหรอ
แต่มันรับน้ำหนักอยู่
มา
อ่ะ
แต่ว่ายืนได้สิบคนอยู่
เต้มา
ครับ
เด้อ
มา
เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งซำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวหมู่รุ่นก็สิหาแนวใหม่มาถ่ายเบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัตมัดมีนำแน่เด้อค่ะเด้อ
เต้มากับ ยายสด คุณน่ะไม่ธรรมดา มา
มื้อนี้ก็ซ้ำนี้ล่ะค่ะ
ไล่มาทางนี้ด้วย ช่องคุณยายนี่มาเที่ยวนะคะ
จ้า
ยายอะไรนะ
ยายรัตมัดมี
ยายรัตวัดมีอยู่จังหวัดอะไรนะคะ
อยู่อยู่จังหวัดอุดรธานีอำเภอเชียงคาน
อุดรยายรัตวัดมีนะคะ ช่องยายรัตอย่าลืมมาชมนะคะ มาเที่ยวด้วยค่ะ
จ้า สกายวอล์กอยู่อำเภอใดก่อนนี่ฮะ
เชียงคานจังหวัดเลย
เอออำเภอ จ้าจ้าจ้า
เออ
โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ
โอเคค่ะ
วันนี้ก็แค่นี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ
ธรรมดาได้เรา ยายรัตมันผี